สำหรับใครที่กำลังมองหาคาเฟ่สไตล์มินิมอลแห่งย่านปทุมแล้วแล้วก็ เราแนะนำร้านนี้เลยค่ะ Smitten Cafe and Decor เป็นร้านคาเฟ่อีกหนึ่งคาเฟ่ที่เป็นสไตล์มินิมอล มีความคุมโทน ทำให้รู้สึกอบอุ่น เป็นอีกร้านหนึ่งที่ทุกมุมได้รูปสวยทุกภาพ เฟอร์นิเจอร์ไม้ที่ตัดกับกำแพงสีขาว เข้ากันสุดๆ และภายในร้านก็คือแสงดีมาก รับรองเลยว่าถ่ายรูปสวยกันทุกมุม ส่วนเครื่องดื่มที่นี่ก็มีทั้งแบบ coffee และก็ non-coffee นะคะ เค้กแล้วก็เบเกอรี่ก็มีให้เลือกทานเยอะแยะกันไปหมดเลย แถมยังมีเมนูอาหารให้เลือกรับประทานกันด้วยนะคะ สำหรับเครื่องดื่มที่เราเลือกทานวันนี้ก็จะเป็นมัทฉะลาเต้กับ coffee ลาเต้นะคะ บอกได้เลยว่ารสชาติกลมกล่อมชาติของมัทฉะนำมามาก รวมถึงรสชาติของกาแฟก็กลมกล่อมสุดๆไปเลยนะคะ ส่วนเบเกอรี่เราก็เลือกเป็นบานอฟฟี่ เป็นเมนูโปรดของเราเลยล่ะค่ะ ทางร้านก็จะมีทั้งโซน indoor แล้วก็โซน outdoor สำหรับใครที่พาน้องๆหมาแมวมา ก็สามารถที่จะนั่งโซน outdoor ได้นะคะ ร้านจะอยู่ที่ซอยเอราวัณหกคลองสอง ส่วนเวลาร้านเปิดก็จะเปิดตั้งแต่วันพุธถึงวันอาทิตย์ แต่เห็นว่าร้านก็เปิดเพิ่มวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วยนะคะสำหรับที่จอดรถก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่ามีเยอะมากๆ ใครที่อยากได้รูปสวยๆก็เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่เราแนะนำนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเราไว้นะ